เอาละครับผมสวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะครับผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง Far Cry 4 part ที่ 10 แล้วนะครับผม มา ต่อกันเลยครับผมกับผู้ชายคนนี้ครับผมวิลลิสฮักลี่นะครับ ไปกันต่อนะครับผมยัง อยู่ในเรื่องราวของ agent วิลลิสฮักลี่อยู่นะครับผมไป เขาบอกว่า จะไปอีกที่หนึ่งนะครับผม เพื่อไปหาตัวตนของตระกูลกาเลนั่นเองนะครับผมไป go ไปกันเลยครับไม่ให้เสียเวลามากกว่านี้
AJ, good timing. I'm just finishing up here. This is it.
ไอเจเวลานี้เลย
My last job for you.
เราจะจบเรื่องนี้
You're on the 10-yard line now.
แล้ว
Get in.
ไปอีกประมาณ10 หลาเข้ามาเลยโอ้โห โอ้โหวอดก้า
Hold on to that.
เดี๋ยวก่อนนะ
I just drank a bucket of coffee. I'm gonna need it soon.
ขอโทษที่ดื่มเมาไปเลยอ่ะ
Jesus.
โอ้ยไอ้นี่เหรอ ไปหิมาลัยกันอีกครั้งนะครับผม
I'm gonna lay down some truth for you, and it's not gonna be pretty. Your dad tried to kill your mom because she was about to walk away from everything.
รู้แล้วมีใครคน พยายามฆ่าพ่อแม่
Golden Path, Kyrat, the cause.
นาย วะเฮ้ย
But what?
ฮะอะไรนะ
Fact. Your mom was Hakuna Matata, or whatever the heck they call the young girls.
ใช่ความจริง ก็คือฮากุนะ มาทาร่า
Fact. Your mom was spying on Pagan, even though she liked the guy.
คือความจริงไง ล่ะ
Fact. Your father was a patriot, and I've never met a patriot who isn't a son of a bitch. As for the rest of it,
พ่อแม่นายอ่ะ เป็น คนของอเมริกา
another of Yuma's lieutenants needs doing.
ไงแล้วมาสืบเรื่องไอ้นี้ใช่ไหม ก็โดนชิงหัว ไปไง
Take care of it!
ดูแลตัวเองด้วยนะ อ้าว ให้มาทำอะไรอะพี่ผมงงไปหมดแล้วนะพี่อะ Death from above เหรอ โอ้ยหนาวเหลือเกินว่ะ โอ้โหต้องใช้วิงสูทโอ้ยไม่ได้เตรียมสลิงอะลืมอะโทษทีนะไม่เป็นไรนะผมขัดกันได้นะ เอาละบิน บินไปเลย บินไปเลยนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยจะล่วงจะล่วงจะล่วง เหมือนท่าทางจะไม่ดีต้องลงมาก่อนอ่ะ เฮ้ยลงดีๆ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 โอ้ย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 ลงดีๆสิ โอเคมา
Cut him open with your knife, or whatever you got handy.
ทำไงก็ตาม เถอะ
Yuma will get the message. Willis out.
ยูมามันต้องรู้แน่ๆเลยวิลลี่เลิกกันอ๋อเหรอ สแกนเหมือนเดิมดีกว่า โอเค โอเคเรียบร้อยเคลียร์ เคลียร์หนึ่งศพแล้วนะตอนนี้
AJ, I wasn't joking when I said cut your target open.
เอเจ ฉันไม่รอเล่นนะ เว้ย
I need you to keep the body intact.
ต้อง จัดการแบบ
Guns and explosives do too much damage, so you'll have to use a blade.
อย่าใช้ ปืนห้ามใช้ อาวุธระเบิดเด็ดขาด
Time for some good old-fashioned woodwork.
จัดการด้วยมีดเท่านั้น
Why the hell do you need the body intact?
เก่าแต่เก่าเว้ย
Oh, AJ, I won't lie to you.
อ๋อเหรอ เฮ้ยฉันไม่ได้โกหกนะอ๋อเหรอ แก่แต่เก่าเหรอ เราเข้าไปตรงกลางดีกว่าครับ ตรงกลางนี่แหละแจ่มสุดแล้วนะตอนนี้มา มีคนเยอะแยะเลยว่ะมีทั้งหมีมีทั้งคน โอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้เต็มเลย บินได้โอเค นี้ดีกว่า รีบไปรีบไปรีบไป โอเค ทางนี้ทางนี้ ลองสำรวจก่อนนะครับผมว่ามีใครบ้างไม่มีใครเลยว่ะ ลองไปตรงนี้มีใครบ้างอ๋อมีคนหนึ่งว่ะ จัดการก่อนเลยครับ ไม่ใช่เป้าหมายว่ะอ๋อเป้าหมายอยู่นู่นครับไอ้เหลืองๆเห็นป่ะ อยู่นู่นครับ โอเค ก็จัดการด้วยมีดเท่านั้นนะครับเนี่ยโอ้ไอ้นี้ขวางว่ะ ไปดิเอาเดินมาด้วยกันอีก แย่ละแย่ละ เดินมาอย่างนี้ ต้องรีบเก็บเลยครับไม่งั้นแย่เลยนะครับ อย่างนี้โอเค เรียบร้อยครับ
Willis, I got him.
เรดได้ มาแล้ว
Snap me his picture, will you? The boss wants his proof.
อย่าลืมถ่ายรูปด้วยเพื่อน นี่คือข้อพิสูจน์ละโอเคครับ ถ่ายรูปใช่ไหม โอเค
I got his picture.
ได้รูปมาแล้ว
Stuff. Meet me at the bottom.
ดีมาก เจอกันข้างล่าง
Enjoy the ride.
ขอบินให้สนุกนะเอาบินเลยเหรอ เฮ้ยเราจะบินครับรอบนี้ เฮ้ยหนีมาอย่างง่ายอ่ะ โยนหินล่อเลย เรามาแค่นี้แหละ ไปดิ โอเค ไปเลยครับไปเลยไปเลย ไปเลย บินเย้ เหินมาเลยเหินไปเลยครับ ไม่โดนไม่โดนนะไงล่ะ เราขั้นเทพอยู่แล้ว ภาษาดับไว้ภาษาดับไว้ โหนี่เราบินอยู่นะครับเนี่ยบินด้วยวิงสูทนะครับ ยิงก็ไม่โดนหรอก <laughs> ฮ่าไม่ล่ะ ยิงไม่โดนครับ ไปทางซ้ายไปทางซ้ายดีกว่า แต่รับหอยทางขวาต้องบินไปทางซ้าย โอเคทางนี้ไปทางนี้
Oh, shit!
เฮ้ยหิมะถล่มหิมะถล่ม แย่แล้ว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  ต้องบินให้ต่ำเข้าไว้นะครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยหวาดเสียวมากตรงนี้ โอ้ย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 โอ้โหโอเค โอ้โหรอดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห บินมาอย่างโฉบเฉี่ยวแล้วก็ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยนะครับแหมสุดยอดจริงเลยครับ เก่งกว่าเจสันยิ่งอะ โอ้โหพูดง่ายอ่ะลงถึงพื้นอย่างปลอดภัยครับผม นี่กลับมาที่เดิมปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ที่เดิมครับคนละที่ครับคนละที่โอเคโอเค อ่ะไปหาได้ข้อมูลแล้ว โอ้ได้ข้อมูลมาแล้วจัดการเรียบร้อย
Did you eliminate the target?
จัดการได้ใช่ไหมใช่ใช่
Yeah, I took care of him.
ใช่
Are we going after Yuma now?
เออ ต้องดูแลคุณนะโอเคไหมอ่ะขึ้นมาก่อนเร็ว
Consider this information your last paycheck. You've been killing CIA assets this entire time, we're cleaning house.
ฉันเช็คดูแล้วเว้ย พวกนาย ฆ่าคนของ CIA ของฉันว่ะอ้าวอะไรวะ
Pagan no longer represents a clear and present danger to the U.S.
แน่นอนเพ เกนอะ
We needed to erase our footprint in Kyrat.
ไม่ได้ตาม แล้วเว้ยเฮ้ย
You did a damn fine job of it!
พวกเราลดตัวตนในคีรัตหมด แล้ว
So everything you told me is a lie.
อ้าวอะไรเนี่ย นายโกหก
What I said about your mom and your old man, all that was true.
นายโกหกฉันเหรอ เอาก็ใช่อะดิ
What I told you about Yuma,
เขาบอกแล้วไง มันไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับยู มะเลย
you can ask her yourself.
จะบอกแล้ว ไง
What the fuck are you doing, man?
จะทำอะไรเนี่ย
Sorry, kid, but like I told you, every patriot I know is a son of a bitch!
เสียใจด้วย หนู เพราะว่าแกมันสารเลวจริงๆอ้าวชิบหายครับแม่สรุปว่า โอ้โหเราโดนหลอกใช้หรือวะเนี่ย อะไรกัน Act 2 complete ครับโอ้โหนี่ Act ที่2เลยนี่ โอ้โหสรุปแล้วคือ
You left the bag on his head?
โดนหักหลังมั้ง
Can he breathe?
หรือไม่ก็เพเกนนี่ แหละครับ
Did you at least punch holes so he doesn't suffocate?
ลบตัวตนของเราออกหมดเลยอ่ะครอบครัวเราออกหมดเลยอ่ะเพื่อให้สืบไม่ได้
Hello. Did we enjoy our time at the CIA?
ฮัลโหล ว่าไง อีกสนุกไหมที่บริการกับ CIA
Welcome to Dagesh. I apologize for the Spartan accommodations, but you have been a naughty little shit, haven't you?
ยินดีต้อนรับสู่ The Ghost คุกนรก ไงล่ะ
Gallivanting about with a golden path. And poor Paul.
และพอที่แสนอ่อนแอ
Are you still sore about what he did with your little monkey friend? What was his name?
มันก็เป็นตายอะไรอะ
Deadpan dipshit doorknob?
เดดแพน
好熱啊！
I'm sorry for your ennui.
อ๋อ ไอ้นี่ไงยูมะ ขอโทษด้วยนะห
Let me ease him into this, Yuma.
นูน้อย
You're about to mindfuck the poor boy.
แมนสาว น้อยต่างหากเรา
Perhaps a little sugar on your shit sandwich?
ฉันคุยกับ หนูน้อยคนนี้อยู่อ่อนแออยู่นะ
Whatever, you've seen him. He's still breathing.
ไงก็ตาม
Now go away, I've got work to do.
เถอะ ฉันเห็น แล้วฉันอยากจะรีบไป
Fine, fine, fine.
ทำงาน แล้วโอเคโอเคโอเค
But I want him alive, with all the bits that count intact.
ต้องการ ให้มันมีชีวิตอยู่แล้วไม่ให้มันตาย หรอก
One last thing. Now, RJ,
สิ่ง สุดท้ายตอนนี้อา
I know this is hard, but consider this tough love, prison love.
เจ ฉันรู้ ว่าทำใจลำบากนะ
After all, you have a suite with a spectacular view.
รู้ว่า นี่คือคุกที่ฉันรัก ที่สุด ดูสิ นี่ไงพื้นที่
Oh, and one final piece of advice.
เต็มด้วยฉันอยู่ ในที่สูงเว้ยเฮ้ยที่สูงกว่านะ
I wouldn't sleep too close to the edge.
ลงไปก็ตายอยู่ดีนั่นแหละอ้าวอะไรวะเนี่ย
Whatever you say, dear.
พูดอะไรอ่ะที่รัก <laughs> พูดภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ
Get on the floor.
คุกเข่าลงพื้นทำไมอะไรนะ
Fucking floor!
คุกเข่าลงพื้นโอ้โหดุจริงๆเลยว่ะ
I'm on the floor.
ผมอยู่บนพื้นแล้ว
What are you doing? What is that?
ทำอะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหมันฉีดสารเหมือนกับไอ้พวกนั้นเลยอะ
What was that?
อะไรเนี่ยโยกิเลกกี้เหรอเหมือนกันเลยอะ เอาสิครับ RJ เรา โดนผีแล้วครับผม <laughs> ตื่นขึ้นมาเอา ทำไมแกเป็นอย่างเงี้ยอาเชโอ้โหเต็มเต็มเลยพี่น้อง นั่นไง
AJ.
เอเจโอ้โหทำไมหันมาอย่างนั้นวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคอหมุนได้เลยอะ360 องศา งงเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโดน ประสาทหลอนแล้วครับโดนไปเต็มๆเลย
Falling dream?
ฝันร้ายอยู่เห รอ
A lot of people fall around here.
แน่นอนทุกคนก็ต้อง
Most of them don't wake up.
เลวร้ายตรงนี้
That's what this place
ไม่อยากตื่นลงมาใช่ไหม
does to weak men.
ฮะที่นี่เหมือนกับสารที่อ่อนแอที่สุดเลย อ้าวอะไรวะเนี่ยอย่ามองลงไปเหรอ อ้าวนี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห คุกดูกิชครับอันนี้
If I was a spider,
ซึ่งจะมีใน DLC ต่อไปนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยเล่นนะทีหลังนะ
spin a web,
ครับเพราะว่ามันเป็น
climb down. But I can't be a spider
ในเรื่องต่อนิดนึงนะครับผมไม่ต่อมากหรอก
because she's one already.
เฮ้ยอะไรวะมันหนีอะไรกันวะ หนีไปเลยอ่ะ
The people who carved this city into the rock were strong. Followers of Kalanag. They were a great civilization.
อ๋อต้องใช้เนี่ย
Unlike the pathetic rabble Kyrat is today.
ฉันอยู่ที่นี่มันมนุษยชาติที่ดีที่สุด ดีที่สุดนับถือคารินักด้วย เฮ้ยปีศาจนี่ว่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันอยู่ในแชงกรีล่าไม่ใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยต้องรีบหนีต้องรีบหนีโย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  หนีเลยหนีเลยครับหนีเลยครับ หนีไม่ได้อะสิ มันขวางทางอยู่อะ โดนไม่ได้ครับโดนนี่ มันอยู่คนละโลกกันนะ เราอยู่โลกจริงเขาอยู่โลกวิญญาณนะ โอ้ยแย่แย่ มันจะหันมาไหมเนี่ยโอ้ย จะไปยังไงอ่ะ เอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอเคโอเค ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับโอ้ย ต้องย่องไปต้อง ย่องไปอย่างเดียวอ่ะ โอเคเลี้ยวไหนเลี้ยวนี่ครับเลี้ยวนี่โอเคโอเค เอาอุปกรณ์มาก่อนนะครับตรงไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง ใช่แล้วโอเคอันนี้แหละ เอาตะขอมาก่อน ไปปีนเขานะครับโอเคได้หนึ่งส่วนแล้วเหลืออีกส่วนหนึ่งครับ ต้องย่องไปว่ะไม่งั้นแย่เลยนะนี่ เฮ้ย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  นั่นหรือเปล่าอ่ะ ใช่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  เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วเยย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 หนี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 สิจ้าพี่น้อง หนีสิหนีสิมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไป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  มันเห็นมันเห็นมันเห็นเยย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  มันเห็นมันเห็นมันเห็นเอ้ย โอ้ยเกือบไม่รอดพี่น้อง
Years ago,
เมื่อปีก่อน
Pagan was my king.
เพกินเป็นราชา
I would have done anything for him.
ฉันรู้ว่าทำอะไรไปบ้าง
Then your mother led him astray. I tried to warn him, but he wouldn't listen. And his love for Ishwari eventually broke him.
ก็เหมือนนับถือเพแกนมินเหมือนเป็นพ่อนะครับยูมาเนี่ย แต่ยูมานี่มันมีสิ่งเร้นลับอยู่นะครับเนี่ยเรียกวิญญาณได้อะไอ้นี่มันไม่ใช่พลังวิญญาณหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยปีศาจอยู่นู่นปีศาจอยู่นู่นโอเคเราไม่สนใจนะครับโอเคไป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  เราไปเอาอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับผมเพื่อจะหนีให้ที่นี่ให้ได้นะ ไม่ใช่ดิตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่เฮ้ยต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมัน โอเคเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงใช่เปล่าใช่เปล่า อ่า ถูกต้องนะครับตรงนี้แหละตรงนี้แหละใช่เลยใช่เลย โอเค ทำไงอะ ตัดเชือกใช่ไหมนี่ไงตัดเชือก โอเคได้มาแล้วครับ เอาล่ะได้ตะขอมาแล้ว อย่างนี้งานเข้าแน่เลยว่ะ โอเคกลับไปที่เดิมเลย กลับทางไหนไปทางนั้นเลยครับ โอเคโอ้โหอันนี้ง่ายหน่อยเมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะมันวิ่งเข้ามา <laughs> ต้องรีบวิ่งอ่ะต้องจำทางให้ได้ด้วย เอาละโอเค โอ้โหมันสูงมากเลยเหรอเนี่ย ถามจริงนะ โอเคนะครับ เอาละลงไปที่พื้นดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวทางนี้โอเค ปีนได้แล้วตอนนี้โอ้โหมันสูงขนาดนั้นเลยวะเนี่ย โอเคไปช้าๆนะครับตอนนี้ ของโดนถูกยึดมาเลยตอนนี้ มีแค่ตะขอนี่นะครับคู่ใจไว้เฮ้ยลงยังไงอ่ะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม โอเคไป
As he spiraled into despair, I found my true calling. I found Kalinag. When I reach Shangri-La, I will defeat Rakshasa,
มันเพ้อถึงแชงกรีล่าด้วยว่ะ ได้เจอคาริ นักด้วย
and I will be reborn,
เหมือนฉันได้เกิดใหม่อีกครั้ง
just as Kalinag was reborn.
จะบอกให้คารินักได้เกิดใหม่แล้ว
And I will accomplish what Pagan failed to do and build a truly great civilization here in Kyrat!
เพื่อมนุษยชาติของชาวคีรัตยังไงล่ะเรียกคารินักมาแล้วอุ้ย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 เฮ้ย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 ลื่นลื่นลื่นเกือบไปแล้ว ตกใจหมดเลยตกใจทั้งรถตกใจทั้งไอ้เมื่อกี้เนี่ย ไปทางไหนอะ ทางนี้ใช่ป่ะ ทางนี้ทางนี้โอเค เอาละแล้วก็ปีนไปเรื่อยๆนะครับ เอาละ เอาลงนี้ลงนี้โอเค โอ้โห ยูมานี่มีแต่ความหลอนนะครับ เล่นคุณใสก็ไม่บอกนะฮะเนี่ย นี่เล่นคุณใสเรียกคารินักออกมาด้วยเชื่อว่าคารินักนี่ นับถือ ตัวเองแต่ตัวเองเสมอนะฮะ โหลงมาลึกแล้วนะเนี่ย อ่ะตรงนี้ที่หนึ่ง อุ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยอะไม่ ดีนะมันไม่ทำอะไรเราอ่ะมันแค่ตัดเราทิ้งนะครับดีไม่ตายนะอาเจอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้ อยู่ในโลกมายาของไอที่โยมะมันสร้างไว้อ่ะ ไอที่ฉีดเมื่อกี้แน่เลยอ่ะครับ ยูมะได้ทำมาไว้นะครับโอ้โห ไอพวกคนของไอยูมะแน่เลยเมื่อกี้ที่ฉีดไปอ่ะ คราวนี้กลับมาเป็นเราเหมือนเดิมแล้วครับตอนนี้ <laughs> เอาละลงไปคราวนี้นะครับ ไม่มีอาวุธครับตอนนี้ ต้องหาอาวุธแล้วนะฮะ หลบให้ดีๆครับผมหลบ
Place other
Smell their beer, boy, huh? Yeah, that's why I like it here.
If they cut you,
They know the place around us, don't they, boy? Yeah, they do. Look at these issues. Pathetic. They're not living up to their potential, are they, boy? Sure. But
โอเคครับแหม เริ่มอยู่ข้างบนว่ะ
I can make you work until you die, maggot.
อุ๊ยไม่มีใช่ลืมไปต้องทางนี้ครับ ไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่ง มีดของเราอะครับโดนยึดไปหมดเลย ต้องไปอย่างนี้แหละตอนนี้ครับ โอเคไปทางนี้ไปทางนี้ เอาละมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม โอ้ย เอาละมาทางนี้แล้ว เอาละ มาดูกันนู่น
I can make any of these pigs work themselves to death.
ต้องปา มีดครับ อย่างนี้นี่ต้องอย่างนี้เท่านั้นครับถึงจะได้นะ เฮ้ยขโมยอาวุธได้เลยตอนนี้สัมภากรอาวุธเอามาให้หมด ยื้อชั่วคราวครับยื้อชั่วคราวตอนนี้ อะไรก็ยื้อชั่วคราวไปก่อนครับตอนนี้ สัมภาวุธชั่วคราวครับชั่วคราว จัดการตัวสไนก่อนรู้สึกจะมีตัวสไนตัวหนึ่งนะครับ จำไม่ผิดนะ มีคนหนึ่งครับ จะไปยังไงวะเนี่ย ขอนี่ก่อน ไม่มีมีดนะครับมีดประจำตัวของเรานะต้อง เฮ้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย อ๋ออยู่ข้างบนอีกข้างบนอีกทีหนึ่งครับอ๋อ ไม่กล้าขึ้นไปเลยว่ะ อ๋อมันหันแล้วมันหันแล้วโอเคโอเค ต้องไปอย่างนี้ครับ 1 2 2 3ฮึบเออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตกดิโอ้ยโอ้ดีครับตกตรงนั้น <laughs> รอดครับรอดรอดรอด ขอส่องอีกรอบนะฮะมันมีกี่คนเปล่า เดี๋ยวต้องสะโหสลิงไปโอ้โห สุนัขทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้ต้องลงแบบปกติดีกว่าครับโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห ไม่มีแย่เลยนะครับเนี่ย ถ้าท่าจะไม่ดีครับต้องลงไปทางนี้ดีกว่า โอเคลงทางเดิมลงทางเดิมทางเก่าแล้วครับดีสุดดีสุด ไม่มีมีดประจำตัวเรานี่ก็แย่นะครับเนี่ย แย่อยู่แล้ว เหลือ4เล่มแล้วตอนเนี้ยมีดพกเราอะ เฮ้ยตรงนู้นมันจะหันบอกวะ ไม่หันมาก็ดีแล้ว โอเค สุนัขต้องล่อแล้วครับ รอไปทางนู้นรอทางนู้น เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อุ้ย โอ้อย่างแรงเลย โอเคโอเคโอเค หันไปนู่นหันไปนู่นหันไปนู่น นี่แน่โอ้ยทันพอดี เอาละหนีได้เลยหนีแล้ว <laughs> โชกาดครับแหม เขาเรียกโชกาดจริงๆ หนีเลยหนีเลยโอเค ทีก็รอดแล้วครับ แน่จริงตามมาดิวายกากจริงๆเลย ตามมาตามมาอ๋อแล้วครับ ช้าไปแล้วมีในการในหนังนะฮะ ผู้โทษนักโทษหนีไปนี่ไงเตือนสัญญาณน่าดูเลย เอาละครับผมเอาละ เอเจก็รอดมาจากคุกดิกิสแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เจอหลังจากนี้กับเอเจกาเลนั่นก็คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะตัวใหญ่ๆ ให้เดานะครับตัวเยติครับผม <laughs> โอ้โหซึ่งจะมีใน DLC นะเดี๋ยวผมจะเล่นแน่นอนนะครับผม มันเป็น ตัวเยติเลยครับ อ้าว
Sabal.
สบอล
Look at you.
ดูนายสิ
You look good
นาย
for someone who just clawed his way out of Durgesh.
ดี มาก <laughs>
Thank Kira we found you before you froze to death.
นายเป็น คนเดียวที่ รอดจากคิรัตได้ขอบคุณคิรัต ที่นาย
How did you find
ฟื้นจากความตายครั้งหาผมเจอได้ไงครับเนี่ย
Kira showed me the way.
พวกคิรัต
It took a week to track you down.
นำทาง ให้เรา แล้วก็แกะรอยมาถึงตรงนั้น
I prayed constantly for your safe return, and the gods made it so.
แน่นอนว่า พระเจ้านำทางให้เรามาช่วยนายเองได้ไง ขอบคุณมากครับ
Don't thank me.
น่าขอบคุณผม หรอก
Thank Kira.
ขอบคุณคีรัตเถอะ
Besides, keeping you alive is good for the cause.
ยังไงนายก็ยังมีชีวิตรอดต่อไปนะเพื่อน
That's one thing Amita doesn't understand.
<laughs>
I'll always have your back, brother.
มีสิ่งที่เมตาก็ยังไม่เข้าใจอีกเยอะ เดี๋ยวฉันกลับมาหานายเสมอนะพี่น้อง <laughs> ไม่ซับขึ้นช้าหน่อยนะ โอเค แต่ยังได้อยู่ โอ้โห อุตส่าห์มาช่วยนะเนี่ย โอ้ย โอ้โห อาทิยังอยู่ครับ <laughs> ยังอยู่นะครับ อ๋อ สุดท้ายก็ส่งมาฟื้นที่บ้านเราเองนะฮะ โอเค mission clear นะครับผม โอ้โห ได้ XP กระจายเลยครับงานนี้ อยู่มาเหลา <laughs> อ๋อ อยู่มาเหลานะ โอเค เอาของกลับคืนมาก่อน ซื้อ อ่ะ เอาของกลับมาก่อน เอาของกลับมาก่อนเลย อ๋อ มันกลับมาให้แล้ว โอเค โอเค โอเคฮะ ขายให้หมดนะครับผม มา ถ้าว่าผมจะจบ เลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรนะ อ๋อ เห็นแล้วครับผม A ครับ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิด ใช่แล้วครับ quest หน้านะครับ น่าจะขึ้นไปทางทิศเหนือแล้วนะครับผม คือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ สะพานแห่งราชานะ เราจะไป สู่ทางทิศเหนือกันแล้วนะครับ ใน part ต่อไปนะครับผม มา ก่อนที่จะจากกันนะครับ ใน part นี้นะ up skill ก่อน โอ้ มัน up ไม่ได้ ต้องไป ขโมยรูปภาพแชงกรีล่าเนาะ ซึ่งไปทำตอนหลังๆแล้วกัน นะครับผม ภารกิจลองจีนัสด้วยนะฮะ อ๋อ ทำทีหลังมาเลย โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอ้ นั่งอันนี้เนี่ย อันนี้ก่อนแล้วกัน กูจ้าไปละ โอเคครับ โอเค มันต้องผ่านอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ ผม อ๋อ โอเค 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 ครับ นี่ยังไม่มีอะไรนะครับ โอเค เปิดหมดแล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับผม ผมขอ save ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผม part หน้านะ น่าจะได้ขึ้นไปทางภาคเหนือของประเทศคีรัตนะครับผม เอาละผม MUI Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม bye ผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม